สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับจะเป็นพระคุณอย่างสูง เลยจริงๆครับวันนี้จะมาคุยเรื่องวงการฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลเราก็ไม่ไปถึงไหนทักที แต่จริงๆแล้วเก่งมากนะพัฒนาขึ้นเยอะจริงๆโดยเฉพาะลีกต่างๆนะครับก็มีคนดูเยอะแยะมากมายก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงบอลโลกทักที มันก็เป็นที่สรีระร่างกายของคนไทยด้วยนะ แล้วมันก็ต้องเป็นที่ฝีไม้ลายมือด้วยเพราะคนเอเชีย ที่เข้าไปบอลโลกนะครับก็เป็นซาอุนะซาอุนี่ก็อยู่ในเอเชียนะซาอุเกาหลี พวกนี้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมันตัวใหญ่ไงมันตัวใหญ่อะ มันเกิดมาเพื่อที่จะมาเป็นนักฟุตบอลเลยทีเดียวแต่คนไทยยังไม่ใช่ปรากฏว่าก็จะมีการชิงตำแหน่งนายก สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย นะครับคนที่ สมัคร คนนี้ก็คือ คุณปิยพงษ์ผิวอ่อนครับ คุณปิยพงษ์ผิวอ่อนนั้นเป็นโด่งดังเป็นคนที่โด่งดังมากๆเป็นกองหน้า ในตำนานทีมชาติไทย ก็ต้องการที่จะมาเป็นนายก คืออยากเป็นนะครับอยากพัฒนาวงการกีฬาอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองทำได้ ในอดีตที่ผ่านมาตัวเองไม่ได้เข้าไปร่วมใน ใน สมาคมในวงการฟุตบอลทีมชาติไทยเลยเพราะว่ามันก็เป็นอย่างนี้นะครับพวกใครพวกมันนะบางครั้งมันก็คุยกันไม่รู้เรื่องนะ มันก็ต้องเป็นพวกเดียวกัน ถึงจะคุยกันรู้เรื่องไม่ว่าจะเป็น นายก ผู้จัดการโค้ชอะไรทำนองนี้มันต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วมันก็มีอะไรหลายอย่าง เยอะแยะมากมาย เรื่องเงินนี่ก็สำคัญ คนที่แล้วนะครับก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพวงพันธ์นะครับจะหมดวาระเดือนกุมภาเนี่ยแหละปีหน้านี่แหละ แล้วก็จะมีการเลือกตั้งประมาณเดือนเมษา ตอนนี้ปิยพงศ์ก็ออกมาหาเสียงแล้วนะครับ คนที่สนใจ ก็มี พวกเก่าๆนะครับคุณวรดีมกุดีอดีตนายก คุณวรวีนี่ก็มามาแพ้ พลตำรวจเอกสมยศนะครับคนนี้ก็จะมากลับมาแก้มืออีก แล้ว ก็ต่างคนก็ต่างมั่นใจผมก็ไม่รู้ว่าการเป็นนายกสมาคมมันมันดี มันดียังไงจริงๆผมรู้นะครับ รู้ว่ามันดียังไงแต่แต่ ในเมื่อเราไม่มีความสามารถนะมันยากนะ มันต้องหาเงิน หาเงินหาสปอนเซอร์เยอะแยะมากมาย มันใช้เงินเยอะอย่าว่าแต่ระดับทีมชาติไทยเลยทีมสโมสร เล็กๆเนี่ยเอาทีมในโรงเรียนน่ะ ทีมเด็กๆนี่มันยังต้องใช้เงินเลยอ่ะ และเป็นระดับ จังหวัดโอ้โหก็ยิ่งใช้เงินอีกอ่ะ โอ้โหนี่ระดับประเทศใช้เงินขนาดไหนไอ้ระดับจังหวัดนี่หมดนู้หมดตัวกันไปเยอะแยะหลายต่อหลายคนแล้วนะครับแล้วก็ฟุตบอลก็ไม่ได้ถึงไหน จังหวัดที่ประสบความสำเร็จก็คือต้องมีเงินเยอะจริงๆยังไม่เคยเห็นเลยว่าทีม ลีกต่างๆที่ไม่มีเงินแล้วประสบความสำเร็จยังไม่เห็นไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยจริงๆนะครับ คุณปิยพลก็บอกว่า ผมพูดจริงทำจริง พร้อมเป็นนายกสมาคมฟุตบอลไทยถ้าทุกคนต้องการและสนับสนุนผม ผมสัญญาไว้เลยว่าถ้าทำทีมและฟุตบอลไทยไม่ได้ไปบอลโลกในสี่ปี ผมจะลาออกเองออกไปทำหน้าที่ในส่วนอื่น นี่ครับแสดงสปิริต ก็เหมือนกับว่าจะบอกว่าไอ้นายกคนก่อนๆมันไม่ได้ไปบอลโลกมันมันก็ไม่ได้ลาออกนะ ไม่ได้ลาออกตัวเองเนี่ยจะลาออกนะครับ คุณปิยพลก็อายุหกสิบสองแล้วนะหกสิบสามแล้ว แล้วก็ประกาศมาตลอดว่าอยากมีส่วนร่วมในวงการฟุตบอลไทย อยากมีส่วนร่วมอยากทำทีมในตำแหน่งเฮดโค้ช หรือถึงขนาดให้คำมั่นสัญญาว่าถ้าไม่ประสบความสำเร็จไม่ต้องไล่ออกออกเองก็ยังถูกมองข้าม เฮดโค้ชก็ไม่ได้เป็น ก็เลยก็อยากจะมาทำเองก็เลยโดดมาสมัครเป็นนายกสมาคม เอง คือถ้าคุณปิยพงษ์มั่นใจ ในเรื่องฝีไม้ลายมือของตัวเอง มั่นใจว่าจะทำทีมไปสู่ความสำเร็จ มั่นใจว่าจะหาสปอนเซอร์หาเงินได้แบบถล่มทลาย ก็ ก็น่าจะเลือกคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับจริงน่าจะเลือกจริงๆ คุณปิยพงษ์เป็นใครครับ ท่านเป็นนาวาอากาศเอกนะ เกิดปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับตอนนี้ก็เกษียณไปแล้ว เป็นตำนานฟุตบอลทีมชาติไทย นะครับ ผู้ทำประตูสูงสุดในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยนัด ที่ฟีฟ่าไม่ได้รับรอง หนึ่งร้อยสาม ประตู สถิติฟีฟ่าที่รับรอง สิบห้า ประตู จากการลงสนามให้กับทีมชาติ สามสิบสาม นัด นอกจากนี้ยังร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องเกิดมาลุย ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นผู้เล่นชาวไทยคนแรกที่ได้เล่นในเคลีกหนึ่ง ครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำหน้าที่ผู้จัดการทีมสิงห์ออนสตาร์ เมื่อครั้งพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็เชลซีในการแข่งขันครบรอบ แปดสิบ ปีบริษัทบุญรอดเบเวอรี่ เป็นคนประจวบ นะ มีความสามารถทางฟุตบอล ในฟุตบอลโรงเรียน แล้วก็ มาเป็นนักฟุตบอล คือได้รับโควต้านักฟุตบอลแล้วก็ศึกษาต่อที่โรงเรียนจ่าอากาศ จึงเป็นนาวาอากาศเอกไงนาวาอากาศเอกนี่ไม่ธรรมดานะครับ พันเอกนะ พันเอก พันตำรวจเอกนี่ครับ แล้ว เขาอยู่ตอนทำงานก็อยู่ในกรมสวัสดิการทหารอากาศกองทัพอากาศนะครับทำหน้าที่พิธีกร รายการโลกออนไลน์แตงโมลงปิยพงษ์ยิง ร่วมกับลูกชายนะครับพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนและรายการบาเวียซุปเปอร์ไดยิงกระจายทางทรูวิชั่น ลูกชายนี่ได้ไปเรียน ไปฝึกซ้อมที่สโมสรใหญ่ๆนะแต่ก็ไม่ไม่ดังเท่าไหร่ไม่ดังไม่ดังเลยว่างั้นไม่ดัง <laughs> แล้ว ผลงานของเขานะครับเขาเล่นทีมชุดเยาวชน ให้กับสโมสรฟุตบอลฐานอากาศปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากนำทีมชนะเลิศได้เลื่อนขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นดาวซันโวสูงสุดในการแข่งขันและในปีต่อมาได้รับคัดเลือกไปเล่นทีมชาติไทย ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะอยู่ทีมชาติไทย สิบเจ็ด ปีครับ แล้วก็ติดทีมชาติครั้งแรกในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับรายการ President Cup เกาหลีใต้ ระดับสโมสรครับได้ร่วมงานกับสโมสร Lucky Gold Star ปัจจุบันก็คือสโมสรฟุตบอลโซน ของเคลีกในเกาหลีใต้เป็นเวลาสองปีนะครับแล้วก็ย้ายไปเล่นต่อกับสโมสรปาหังของมาเลเซีย ปิยพงษ์ยิงประตูในนามทีมชาติชุดซีเกมในฟีฟ่ารับรองทั้งหมดสิบห้าประตูครับ นั่นคือประวัติก็คือว่าคุณปิยพลก็อยู่กับฟุตบอลมาทั้งชีวิต อยู่มาก็ตั้งเด็กๆเลย จนมาทำงาน มาเป็นทหารอากาศก็ยังทำเรื่องฟุตบอลอยู่ตลอดจนเกษียณอายุราชการตอนนี้ก็คือถึงเวลา ที่จะเอาความสามารถทั้งหมดนะครับ มาใส่ลงไปในการบริหารทีมชาติไทย นายกสมาคมทั้งหลายแหล่ที่เป็นมาไม่เคยเป็นนักฟุตบอล อาจจะเป็นนักฟุตบอล ระดับโรงเรียน ระดับจังหวัดอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ไม่เคยเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยก็จะไม่รู้ว่า นักกีฬานักฟุตบอลทีมชาติไทยนักฟุตบอลอื่นๆทีมลีกต่างๆเขามีความรู้สึกอย่างไรคุณปิยพงศ์ก็ปิยพงศ์ก็จะได้เปรียบในการบริหารทีมตรงนี้ส่วนเทคนิคต่างๆก็คงจะต้องพึ่งโค้ชต่างประเทศแหละครับ ผมว่าคุณปิยพงศ์เองคงจะเอาไม่อยู่หรอก เพราะว่า ในยุคที่ เขารุ่งโรจน์เป็นดาวซันโวกับยุคปัจจุบันมันต่างกันเยอะเราต้องใช้โค้ช คนที่มีความสามารถ ระดับที่จะพาทีมชาติไทย ไปสู่ บอลโลกได้มันก็คือเรื่องเงินหนึ่งอันที่สองเรื่องหาตัว โค้ชที่จะมาเข้ากับนักกีฬาของเรา ให้มัน เป็นไปในทิศทางเดียวกันให้มันก้อมแก้มกันไปได้มันก็จะเป็นการพัฒนาทั้งฝีไม้ลายมือ ศักยภาพ ความแข็งแกร่งของร่างกายและพัฒนาจิตใจ ตามไปด้วย นะครับ วันนี้ก็ผมก็มาเชียร์คุณปิยพงษ์ผิวอ่อน นะครับซึ่งเป็นนักฟุตบอลในตำนานก็รุ่นราวคราวเดียวกับผมนี่ครับ ก็ก็อยากจะเห็น อาจจะ เป็นความหวังใหม่ของประเทศไทย ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวโฆษณาแว่น สามร้อยบาทเองถูกมากที่ไหนไม่รู้ ที่ไหนก็ไม่บอกนะ อ๋อ เขาโบกโบกทำได้เลยบอกรถทำได้เลย นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ นะครับ ผมมีหน้าที่นำเสนอเขาก็มาคุยกันเรื่องฟุตบอลมั่งคุยเรื่องการเมืองกันมาหลายต่อหลายคลิปแล้ว ก็หันมาทางนี้บ้างก็มาดูนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ตอนนี้ก็จะมีการหาเสียง ใครที่พร้อมที่จะมาเป็น นายกผมบอกว่าคุณปิยพงษ์ต้องกล้ากล้าหาญทันใช้มาลงนายกก็ถือว่าถูกต้องแล้ว เราต้องกล้าเนี่ย เราก็บ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่นบ่นนี่บ่นนี่ก็กล้าก็แสดงเลยว่าเป็นนายกสมาคม กูอยากจะเป็นน่ะได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งก็ไม่มีอะไรเสียหายอะไร แสดงเจตจำนง ว่าอยากจะเป็นแล้วถ้ากูเป็นแล้วมันต้องดีกว่าเก่าแน่นอน เวลาหาเสียงก็เอา สิ่งที่จะทำอ่ะ ปัญหาทีมในอดีตอ่ะทำไมมันไม่ถึงบอลโลกต้องแก้ไขยังไงแล้วจะไปยังไงเอาเหมือนการเมืองเลยปิยพลผิวอ่อน ลองมาแล้วหาเสียงแนวใหม่ตอนนี้ ประเทศชาติต้องการคนใหม่ๆรุ่นใหม่ๆแม้คุณปิยพงษ์ผิวอ่อนจะเป็นคนแก่ไปแล้วก็ตามแต่มันอยู่ที่สมอง อยู่ที่ความนึกคิดว่ามันยังทันสมัย อยู่หรือเปล่านะครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะให้คุณปิยพงษ์ผิวอ่อน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขายกระถางครับ อันนี้เป็นถ้วยกาแฟครับแล้วมาทำเป็นกระถาง ใส่ต้นไม้นะครับใส่แคนตัสสวยงามมากขายใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เซตหนึ่งมี ไม่ใช่เซตหนึ่งครับเอาสามใบก็ขายสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งฟรีนะครับ สำหรับท่านที่สนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลหรือสนับสนุนผม <coughs> สนับสนุนเงินไปสู้คดี ศาลจังหวัดสมุทรปราการของคุณอัจฉริยะศาลอาญาธนของนักร้องวัดสิงห์ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบหรือจะแอดไลน์มาคุยกับผม ส่วนตัวก็ได้ครับ ไอ ดี ไลน์ก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบเช่นกัน หรือจะคุยกันทาง inbox ก็ได้ครับ Facebook ดรกฤษพลเดชวิสัยนะครับเป็นภาษาไทยวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามจนจบ ขอท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดิน